เฮ้ย ไม่ใช่ไฟป่า มวยดังในอดีตครับ โอ้ยมวยท่านผู้ชม กรุงสยามกางเกงสีแดงสี โอ้โหมีปุ๊บปับปุ๊บปับเลยครับดูครับโอ้ยหมัดของไม่เข้าเป้าครับดูครับยิงขวาครับ โอ้ยหลังครับ โอ้โหเตะโดยใช้แข้งครับนี่เอาละครับตามจี้ไปครับ
นี่มาคุณเต้
ไหวหรือกันครับอะไรก็เกิดขึ้นได้มวยใหญ่ๆยังเฉลียงไปเรื่อยๆครับโอ้ตีกันเชียงนี้มา คู่มวยใหญ่ครับ ประกายเพชรหนึ่งสอง เปิดเปิดจังดึงขวาครับแม่ชก เปิดประกายเพชรครับ เสือโต้ออกมาครับนี่ ดึงดับดึงดับครับแข้งสองแข้งแข้งต่อแข้งหนึ่งสอง โอ้ แข้งมาแข้งไปครับ ขวาครับไปขวาทั้งคู่ครับโอ้ยแข้งสวนกันนี่แทงครับโอ้ย
เออไม่เอาเปรียบคนดูครับพี่คู่นี้ครับตั้งแต่
ดูสนุกสนุกครับโอ้ยหมดยกแล้วดู
โชคชัยให้ตู้รวมมาที่ สามพัน กับห้าร้อยนะครับ มีชัยสี่คนตั้ง สามพัน ให้แฟนอะไรร่วมมา สามพัน นะครับ
โอ้โห แข้งต่อแข้งครับ ถล่มใหญ่เลยครับตอนนี้โอ้โหเปิดต้นมาโอ้ย แข้งต่อแข้งครับวงในครับสอดเลยครับสอดแล้วครับโอ้ครับพิจารณามวยไทย นักมวยเข้าใจดี ยาวไปยาวไปครับโอ้โหเดินใส่เลยครับ กรุงสยามครับกรุงสยามจี้ไปเลยครับ ประกายเพชรต้องหนีฉากออกมาหาจังหวะโต้แล้วตอนนี้ บุกเลยครับยกสองบุกเลยครับกรุงสยามบุกโอ้จับขาได้มาแห่ โอ้โห ลุกคืบไปเรื่อยๆครับ มีกินแดนกินแดนไปเรื่อยๆครับกรุงสยามครับโอ้โหเดือดนะครับยกนี้เดือด ประกายเพชรต้องตั้งรับครับตั้งรับยังไง โอ้โห ลากไปเรื่อยๆลากโอ้ยร่วงครับ ไหวครับไม่ครับยืนขึ้นมาสู้อีก แม่ ยกสองครับได้ทีขี่เพไล่ครับกรุงสยาม ร่วมเลยครับตอนนี้เอาแล้วครับยืนซัดสู้ไหมครับประกายเพชรครับ โอ้ยโยกเบี่ยงลงมาร่วง โอ้ยไม่ไหวครับ มาแรงเหลือเกิน